อ๋อ
พี่ตั้ม
น่ารักอ่ะ
พี่ว่าไม่พออ่ะอีกสักสองผืนไหม
วันนี้ครับยืนตรงกลางสิ share center ที่เราเรียนมา share center
เออ
มานี่มานี่
เอาไม่ใช่เหรอ
จะบอกว่า วันนี้ที่เรามาเนี่ยคอนเซปต์เรารักโลกรักโลกนะครับนี่อย่างพี่ดิวนี่เห็นไหมเขียวเลยเห็นไหม
เขียวเขียวเขียว
นี่แบมมี่นี่นัดกันมาเขียวเลย น้องดีนี่เห็นไหม
ทำไมครับ
เขียวปิ๊บเลย
เขียวตรงไหน
พี่ดิวถามจริง นี่เขียวไม่พอเหรอ ส่วนผมไม่ต้องถามว่าเขียวยังไง ลองมาดมปะล่ะ บอกเลยว่าเหงื่อออกเยอะตอนนี้เขียวมาก นะครับผม
กลิ่นนะคะ
ก็วันนี้ดีใจนะที่ได้มาแล้วน้องดีเคยมาเดินไหมฟิวเจอร์พาร์ค
เคยค่ะก็
เขาให้เข้าไหม
ไม่สิพี่หนูเป็นคนค่ะ
โอเคแล้วเป็นไงครับชอบไหม
ชอบมากๆเพราะว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงล่ะเราต้องการอะไรเนี่ยเขามีหมดทุกอย่างเลย
อ๋อแล้วแบบโลกร้อนนี่น้องดีช่วยเหลือไงโลกร้อน
ยังไงดีล่ะ ก็ ถ้าสมมติว่าระยะทางมันใกล้ๆเนี่ยดีก็จะชอบเดิน
อ๋อชอบเดินอย่างของพี่นี่โห
ยังไงครับ
พี่ชายผมสอนไปเลยเฮ้ยบอกเฮ้ยตั้มเวลาเที่ยวผู้หญิงอ่ะ ต้องใช้ถุงผ้า
ส่งผ้า
ใช้ถุงผ้า
เดี๋ยว
ลดโลกร้อน
อะไรยังไงเนี่ยพี่
ไม่เหมือนว่าเวลาไปช้อปปิ้งไงเวลาถือของอ่ะถ้ารักแฟนจริงต้องเอาถุงผ้าไปด้วยไปใส่ของไปใส่ของ
อ๋อ อ๋อเป็นสุภาพบุรุษอะไรอย่างนี้อ๋อ ใช้ถุงผ้าอ๋อ
เที่ยว ใช้ถุงผ้าคือถ้าเรา นั่น
อะนะ
ถ้าเรารักแฟนเนี่ยเราก็ต้องชวนแฟนเรารักโลกด้วย
รักโลกใช้ถุงผ้า
ใช้ถุงผ้า ถูกต้อง
นะครับ
อ๋อเมื่อกี้
นะ
ถูกต้อง
เราฟังไม่จบใช่ไหม
พี่ดิวช่วยโลกร้อนยังไง
ช่วยร้อนหน่อยครับ
ครับ
ปลูกป่าสิครับ
ปลูกป่า
ปลูกต้นไม้ครับผม
โอ้
ปลูกดอกไม้นะครับ
ถึงว่า โอ้โห
จะได้เอาไปให้แฟนคลับด้วยนะครับ
คุณปลูกต้นอะไรผมไม่รู้แต่แฟนคลับผมปลูกต้นรักให้ครับ
ตลอดตลอด
สคริปต์ปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
แล้วพี่แบมบี้ล่ะพี่แบมบี้
แบบนี้ครับรักโลกไงครับ
แล้วไม่ก็ปิดไฟ ปิดแอร์อะไรอย่างนี้ประหยัดพวกไฟอะไรอย่างนี้
เอ้า
อ๋อแบบเวลาไม่อยู่ก็ประหยัดไฟอะไรอย่างนี้
มากกว่าจริงๆแล้ว
นึกว่าอยู่ในห้องก็ปิดไฟปิดแอร์อะไรด้วย
ใช่อย่างน้องดีนี่อยู่ในห้องปิดไฟไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หาไม่เจอเลย
ไม่ได้นะ จะบอกว่าพวกเราเนี่ยรักโลกเหมือนกันแล้วก็อยากให้คนที่เรารักเนี่ยรักโลกไปกับพวกเราด้วยวันนี้เราเลยแบบว่าอยากจะรักโลกแบบจับใจกันสักหน่อย
นะ
ครับผมเพราะฉะนั้นไป